สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตพลังงาน เนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ มาเริ่มเปิดไพ่กันที่พลังงานความรักทางฝั่งคุณกันก่อนนะคะ ดวงความรักของ เนื้อคู่ Twin Flame ทางฝั่ง Feminine ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ไพ่มีอะไรอยากจะบอก ไพ่มีอะไรอยากจะอัปเดต The High Priestess สามดาบ เจ็ดถ้วย ราชาถือดาบ หกเหรียญ มีพลังงานที่ในช่วงนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังทำความเข้าใจกับบทเรียนที่ถูกส่งมาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา บางคนในช่วงก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือน มีคำถามอะค่ะว่าทำไมถึงมันถึงเป็นแบบนี้ คุณให้ทุกอย่างแล้วคุณให้เต็มที่แล้วกับความสัมพันธ์นี้ทำไมมันถึงไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวัง อยู่ในช่วงที่กำลัง ค้นพบค้นเจอคำตอบ หรือค้นหาคำตอบอยู่ บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังสับสนเลย สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือ ราชาถือถ้วยนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ แปดไม้ นี่พลังงานของ communication นะคะ การพูดคุยสื่อสาร ไพ่สรุปของคุณ มาเปิดไพ่พลังงานทางฝั่งเขาก่อนนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาในช่วงนี้ ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณในช่วงนี้ เจ็ดไม้ Strength มีพลังงานที่ในช่วงนี้ดูเขา ต้านเขาค้านพลังงานของคุณมากๆนะคะ บางคนมีพลังงานของ บุคคลที่3ที่ควบคุมบงการความคิดเขาอยู่ Strength อาจจะเป็นเพื่อน กลุ่มเพื่อนของเขา คนในครอบครัว คนคนนี้พยายามหาคำตอบ ที่ตัวเองต้องการ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่ The Star บางคนมีพลังงานของคนที่ สภาพแวดล้อม ไพ่สภาพแวดล้อม ไพ่ Strength มีสภาพแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อความคิดของเขามากๆ จนทำให้เขาเกิดความสับสนนะคะ กับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับสิ่งที่เขาถูกบอกมา ตัวเขาเองก็เจ็บปวดนะคะ ดูเป็นความทุกข์ ที่เกิดขึ้นจากทั้งคู่เลย บางคนสถานการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง เขาสับสนไม่รู้สึกว่ามีพลังงานที่เขาสับสน ระหว่างความคิดถึงความโหยหา ความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณที่เคยได้รับจากคุณกับภาพของคุณที่ ถูกบิดเบือนโดยใครบางคน ใครบางคนพยายามทำให้เขามองคุณ เป็นลบอะค่ะ พยายามใส่ความคิดเห็นว่า มันไม่ดีหรอก มันไม่ work หรอก ความสัมพันธ์นี้ถ้าไปต่อ มันจะเป็นลบอะค่ะ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรเนี่ยมันมี bad influencer ในพลังงานของเขา ทำให้เขาคิดลบกับคุณกับความสัมพันธ์นี้ จนเขาเหมือน มองข้าม ละเลยสิ่งดีๆที่คุณมอบให้เนี่ย ตอนนี้พอไม่มีคุณรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้างเหลือเกิน ทุกอย่างมันดูขัดแย้งกันนะคะ กับสิ่งที่ใครบางคนบอกเขาว่าถ้าไม่มีคุณชีวิตเขาจะดีกว่า แต่กลับกันในตอนนี้เขากลับรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจ ในขณะเดียวกันพลังงานทางฝั่งคุณกำลัง ทำความเข้าใจกับบทเรียน ทำความเข้าใจกับตัวเอง กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานของคุณกำลังเติบโตขึ้น กำลังได้รับบทเรียนที่ โชคชะตา ตั้งใจที่จะส่งเข้ามาจริงๆ ให้คุณได้ มองเห็นรับรู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นในท้ายที่สุดนะคะ มาดูไพ่ขยายความกัน ไพ่6เหรียญ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกัน ดูเป็นพลังงานของคนที่มีสติมากๆกับการที่กับช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คุณรู้ว่าสิ่งไหนควรทำ รู้เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ ดีขึ้นได้ไปต่อ รู้ว่าสิ่งไหนไม่ควรพูดหรือไม่ควรทำที่จะส่งผลเป็นลบต่อความสัมพันธ์นี้ ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ดูมีสติกับตัวเองมากๆเลยพลังงานของคุณ คุณไม่ได้เหมือน ไพ่อยากจะบอกว่าคุณไม่ได้ผิดอะไรอะค่ะ กับสถานการณ์ที่ขึ้นมา ที่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นคือ คุณไม่ได้เอาพลังงานตรงนั้นไปใส่ให้ตัวเองมากพอค่ะ ความทุ่มเทที่คุณใส่ให้ความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนโชคชะตากำลัง ให้คุณสอนให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากกว่าเดิม เอาพลังงานตรงนั้นมาทุ่มเทมาใส่ใจให้ตัวเองมากขึ้น จัดลำดับจัดสมดุลนะคะ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษแล้วคุณเหมือนกำลังเรียนรู้ได้อย่างดีด้วยนะคะ มีพลังงานที่ เติบโตขึ้น นิดหนึ่งพลังงานที่ขึ้นมา The Emperor ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ เป็นพลังงานของกลุ่มคนที่ มองเห็นสิ่งต่างๆโดยที่ ไม่ได้ใช้ ความรู้สึกมากเท่าที่ควรนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือ คุณทำให้เขาด้วยใจ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความเจ็บปวดที่ใจของคุณเหมือนกัน ทำให้จุดหนึ่ง มันส่งผลนะคะ ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือน ไม่อยากใช้หัวใจอีกแล้ว ไม่อยากอ่อนโยนอีกแล้ว ไม่อยาก จะรู้สึกอะไรอีกแล้ว ทั้งๆที่นั่นแหละอย่างที่ไม่บอกไปจริงๆ สิ่งที่คุณทำเพื่อความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลย ไม่ใช่สิ่งที่แย่เลย แต่แค่มันมีบทเรียนนะคะ ที่ถูกส่งเข้ามา ที่โชคชะตาอยากให้คุณเอาพลังงานของตัวเองมา ทุ่มเทให้กับตัวเองมากขึ้นก็เท่านั้นเอง อย่าทำให้ประสบการณ์ตรงนั้น มาสร้างพลังงานลบ ให้กับตัวเองอะค่ะ ให้กับคุณ ให้กับชีวิตคุณนะเนาะ เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาค้นหาคำตอบว่าทำไมเราถึง เอาพลังงานของตัวเองไปทุ่มเทกับตรงนั้นมากมายขนาดนั้น เราต้องการอะไร เราคาดหวังอะไรจากเขาหรือจากความสัมพันธ์นี้ณจุดนั้น ความต้องการหรือความคาดหวังตรงนั้นเรา เอามาคาดหวังกับตัวเองได้ไหม หรือเราเอาไป คาดหวัง กับ เขาเรียกว่าอะไร เราไปคาดหวังกับจุดอื่นในชีวิตได้ไหม ถ้าเกิดว่าไปคาดหวังกับใครอีกคนแล้วเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่พร้อมที่จะเห็น สิ่งต่างๆในทิศทางเดียวกับเราอะค่ะ มันทำให้เรา เจ็บปวด เหมือนฝั่งเขาก็มี วิบากกรรม มีเจ้ากรรมนายเวรที่ต้องดีลอยู่ด้วยในตอนเนี้ย ที่เขายังต้อง ไปจัดการในส่วนของเขา ในมุมชีวิตของเขา ก็เลยเหมือนเขาดูไม่พร้อมที่จะมองเห็นสิ่งดีๆที่คุณมองเห็นในอดีตร่วมกันกับความสัมพันธ์เนี่ย ไปพร้อมๆกับคุณนะคะ โชคชะตาก็เลยอยากให้คุณลองเอาความพยายามตรงนั้นมาใส่เพื่อตัวเองดู เผื่อคุณจะได้เจอกับ หนทาง ใหม่อะค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วย มีพลังงานที่กำลัง รู้สึกเจ็บปวดสับสน เจ็บปวดจนรู้สึกสับสนไม่รู้ว่า จากที่เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความสับสนว่าไม่รู้ว่าควรทำ สิ่งที่ทำอยู่มันดีแล้วจริงๆหรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดแล้วจะกระจ่างนะคะ ราชาถือดาบ แล้วคุณจะค้นพบทางออกใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองค่ะ จะเป็นหนทางที่คุณจะหันกลับมามองเห็นว่า อ้าว มันยังมีหนทางให้เดิน มันยังมี หนทาง ที่กว้างไกลมากๆให้เดิน โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสกับ จุดหนึ่งของชีวิต กับความสัมพันธ์นี้ มากขนาดนั้น The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน จุดหนึ่งเหมือนความคาดหวังของคุณอาจจะอยู่ที่ช่วงเวลาของการสร้างครอบครัว อยากแต่งงานในช่วงวัยนี้ อยาก สร้างครอบครัว อยากมีลูกในช่วงเวลานี้ หรืออะไรแบบนี้ ในขณะที่พลังงานทางฝั่งนี้อาจจะ ยังไม่พร้อมถึงจุดนั้น ทำให้ความคาดหวังของคุณนั้นพังลง ทำให้รู้สึกเหมือน สิ่งดีๆที่เคยคิดว่าเป็นความสุขมันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันไม่ได้เป็น ความสุขสำหรับเขาหรอหรืออะไรแบบนี้ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะ ให้ระมัดระวังพลังงานที่จะ เหมือน กลัวค่ะ กลัวที่จะรู้สึก กลัวที่จะคิดว่า ความรักจะนำพามาซึ่งความสุข ไม่ได้ ไม่ได้อีกต่อไปแล้วอะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เป็น cause and effect เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ พลังงานของคุณท้ายที่สุดแล้วจะพบเจอกับทางออกดีๆอะค่ะ พลังงานของคนที่มีเนื้อคู่ Twin Flames อะค่ะ เป็นพลังงานที่จะเติบโตอย่างเข้มแข็งทรงพลังนะคะ powerful เพราะมีบทเรียนที่สุดโต่ง เติบโตได้อย่าง ไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนใคร หนึ่งถ้วยราชินีถือ เหรียญ ต่อจากนี้จะมีสถานการณ์เกิดขึ้น หลากหลายรูปแบบนะคะ มีพลังงานที่ใครบางคนอาจจะเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณ พลังงานของคุณจะพบเจอกับ หนทางของการดำเนินชีวิตอยู่บนความมั่นคง ของตัวเอง ราชินีถือ เหรียญ ความรักครั้งใหม่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึก จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู ใช้เวลานะคะ ต่อจากนี้จะเป็นการใช้เวลาเพื่อตัวเอง อยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น ไพ่8ไม้ ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก ท้ายที่สุดแล้วจะมีการพูดคุย มีการสื่อสารกันนะคะ หลังจากที่อุปสรรคปัญหา สิ้นสุดลง มีสถานการณ์ที่จะต้องผ่านช่วงเวลาที่มันดูขรุขระดูยากลำบากนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วจะพบเจอกับทางออก พลังงานทางฝั่งเขาเองก็จะหลุดพ้นจาก วิบากกรรมบางอย่างที่เกาะติดเขาอยู่เนี่ย เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ คุยกันใหม่ เคลียร์ใจกัน มาดูไพ่ขยายความทางฝั่งเขากัน ไพ่ The Star ไพ่ในอดีตนะคะ ไพ่ของความหวัง จริงๆแล้วพลังงานของเขาก็มีความคาดหวังนะคะ ที่จะ ทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกัน เขาก็พยายาม ในส่วนของเขาในมุมของเขาเหมือนกันนะคะ 8 เหรียญ เด็กถือดาบ 1 ไม้ อาจจะด้วยช่วงวัยที่ทำให้ เหมือนความสำเร็จอาจจะยังไม่มาถึงในอย่างที่คาดหวังในทันที ในช่วงเวลาที่ต้องการ แต่ว่ามีนะคะ มีความคิดมีไอเดีย ที่จะก่อให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ อยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกัน ไพ่7ไม้ ไพ่ตัวตนของเขาในตอนนี้ 8 ถ้วย เนี่ย มีพลังงานบางอย่างที่ ส่งผล มีอิทธิพลทำให้เขารู้สึกว่า เขาจะต้องเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ไปก่อน ให้กับคุณไปก่อน Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ ไพ่สภาพแวดล้อม The Tower มีพลังงานของใครบางคนที่ทำลายชีวิตเขาอยู่ เหมือนค่อยๆ กัดกร่อน พลังงานของเขา ชีวิตของเขา ให้แย่ลงโดยที่เขาไม่รู้ตัว ทำให้เขาเป็นคนที่ ไม่เข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเอง คอยบอก คอยฝังหัวเขาว่าเนี่ยจริงๆแล้ว เขาเป็นแบบนี้นะ จริงๆแล้วเขาควรจะทำแบบนี้นะ จริงๆแล้วเขาควรจะคิดแบบนี้นะ จริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้ เขารู้สึกแบบนี้นะ เหมือนไม่เปิดโอกาส ไม่เปิดช่องทางให้เขาได้คิดด้วยตัวเองอะค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกันแน่กับสถานการณ์ตรงหน้า The Hanged Man เขาอยากหลุดพ้นนะคะ อยากเห็นสิ่งต่างๆด้วยความ กระจ่างอะค่ะ ตอนนี้เขากำลังพยายามเก็บเนื้อเก็บตัว หมายถึงเขากำลังพยายามที่จะสร้าง boundaries สร้างขอบเขตให้กับตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พยายามทำความเข้าใจกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น พยายามที่จะไม่รับ คำพูดความคิดเห็น ใดๆจากภายนอก พยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะ ในอนาคตอันใกล้พลังงานของคนคนนี้จะรู้สึกเจ็บปวดมากๆที่สูญเสียคุณ The World คุณเป็นทุกอย่าง สำหรับเขาเลย คุณเป็นโลกทั้งใบให้กับเขาเลย แต่เขา จุดหนึ่งเหมือนเขาปิดหูปิดตาใช้ชีวิตจน มองไม่เห็น ไม่รู้ว่าควรจะรักษาอะไรไว้ในชีวิต ไม่รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญต่อตัวเองอะค่ะ คิดถึงคุณมากๆนะคะ ดูเป็นพลังงานที่ส่องคุณเยอะเหมือนกัน ส่องไม้ แต่ว่าเนี่ยมันมีอีโก้บางอย่างที่ใครคนหนึ่งฝังหัวเขาอะค่ะ มีใครบางคนฝังหัวเขาเป็นความคิดในด้านลบทั้งหมด ที่มีต่อคุณหรือความสัมพันธ์นี้ อาจจะพูดทำนองว่าคุณไม่เหมาะสมกับเขาหรอก เขาสามารถหาคนอื่นได้ดีกว่า หรือเขาหาใครก็ได้เข้ามา เป็นคำพูดที่ เป็นการล้างสมองอะค่ะ ไพ่สามเหรียญดูเป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจที่จะวางแผนทำใหม่นะคะ ใช้ชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ให้ได้ก่อน เป็นการวางแผนเพื่อที่จะท้ายที่สุดแล้วกลับมาหาคุณ กลับมาพบเจอพูดคุยกับคุณ ขอโอกาส ให้ได้เริ่มใหม่จากคุณ แต่ตอนนี้ขอเคลียร์สถานการณ์ รอบตัวของเขาก่อน The Devil เนี่ย แบกรับความคิดลบๆ อยู่เต็มไปหมดเลย เป็นขยะทั้งนั้นเลย เหมือนพลังงานของเขาจำเป็นที่จะต้องกวาดขยะรอบตัวค่ะ ทิ้งไป ไพ่สรุปเป็นไพ่ 5 เหรียญ คิดถึงคุณมากนะคะ รู้สึกโดดเดี่ยวและอยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาพูดคุยกับคุณ บางคนพลังงานของเขา manifest พลังงานของคุณโดยไม่รู้ตัว คิดถึงคุณมากๆอะค่ะ พยายามสื่อสารกับคุณผ่าน ไม่รู้สิ ใน ทางด้านความรู้สึกอะค่ะ พยายามสื่อถึง เหมือนความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณมันเอ่อล้นนะคะ เหมือนส่งกระแสมาถึงคุณ มาดูไพ่ข้อความกัน ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ You deserve better คุณเหมาะสมและคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านะคะ You turn me on คุณทำให้เขา ตื่น <laughs> มีชีวิตชีวานะคะ เขาจะโทรมาหรือว่าส่งข้อความมาหาคุณนะคะ เขาอยากคุยกับคุณ เนี่ย อัศวินถือไม้ Stars aligned. We can try again. เอามาลองเริ่มดูกันใหม่นะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดเรียงเอาไว้ด้วยโชคชะตาค่ะ โชคชะตาจัดเรียง สถานการณ์ต่างๆให้เกิดขึ้น Happily ever after does happen. A few weeks. Everything is in divine order นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ การจัดลำดับของโชคชะตา ว่าสิ่งต่างๆจะเป็นไป แบบนี้ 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 สิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จะตามมา อะไรแบบนี้ ความห่างไกลไม่ใช่อุปสรรคปัญหา เขามองเห็นสัญญาณที่ทำให้เขา คิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวจะมี สัญญาณบางอย่างที่ทำให้เขาตื่นนะคะ ไม่รู้สึกว่า ทำให้เขารู้สึกว่า แบบ <laughs> ทำไมทุกคนไม่อยากพูดคำไม่ดีอะค่ะ ไม่รู้ทำไมจู่ๆก็อยากพูดคำนี้ขึ้นมาแบบ แบบชิบหายแล้วแบบ <laughs> เสียคุณไปแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะแบบไม่ทันแล้วอ่ะ จากพลังงานไพ่ของเขาที่ขึ้นมา มีไพ่อะไรที่วิวียังไม่แปลไหมตะกี้ Happily ever after does happen นั่นแหละ คิดว่าน่าจะเข้าใจได้นะคะไพ่ใบนี้ ไม่มีคำสวยๆที่จะมาแปลไพ่ใบนี้เลยค่ะ ใช้ไพ่สำรับนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่เคยแปล ไพ่ใบนี้ให้มันสวยๆได้เลย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย